ค่ะซึ่งปัญหาการเมืองที่ทำให้ไม่สามารถจัดการเลือกตั้ง แล้วก็เป็นผลทำให้ยังไม่มีรัฐบาลอย่างเป็นทางการอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ส่งผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจได้รับความเสียหาย แล้วก็ขาดความเชื่อมั่นจากต่างชาติ ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ค่ะ ก็เชื่อมั่นว่าการเลือกตั้งที่ถูกต้องตามหลักประชาธิปไตย ก็ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหา แล้วก็จะเรียกความเชื่อมั่นได้ดีที่สุดในอนาคตนะคะ ติดตามได้จากรายงานของคุณณัฐวุฒิกล่ำเจริญค่ะ
แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยอย่างเป็นทางการว่าการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ และประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว แต่ดูเหมือนความชัดเจนถึงการจัดการเลือกตั้งใหม่ ยังไม่มีแววว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดวันเลือกตั้งใหม่เมื่อใด นอกจากการเลือกตั้งที่ดูท่าทีว่ายังไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในเร็ววันนี้ แต่ผลที่ตามมาคือการไม่มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศ ซึ่งในมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์เห็นว่าไม่เป็นผลดีต่อประเทศ เพราะเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยเสียหายอย่างสมบูรณ์ เนื่องจากไม่มีรัฐบาล ซึ่งมีอำนาจในการดำเนินนโยบายเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ขอพยานสืบพยาน
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ยังไง ความขัดแย้งแบบนี้เนี่ยในหลายสังคมมันก็ต้องเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่าเราต้อง ทำให้ความขัดแย้งเนี่ย มันแก้ในระบบ แล้วก็แก้ภายใต้หลักการประชาธิปไตยและยึดแนวทางสันติวิธี แบบนี้ประเทศก็จะไม่มีปัญหา นะฮะคือถ้าแก้นอกระบบไม่ยึด หลักการประชาธิปไตยไม่ยึดแนวทางสันติวิธีเนี่ยมันก็จะเกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้นอีกซึ่งก็จะทำให้ประเทศไทยสูญเสียโอกาสแล้วก็กระทบ ต่อชีวิตของผู้คนในทุกด้านนะไม่ใช่ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว
คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตยังเห็นว่าการเลือกตั้งจึงเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยยับยั้งความเสียหายของประเทศ เพื่อให้ได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง และยังเป็นที่ยอมรับของสังคมโลก ซึ่งการเว้นวรรคการเลือกตั้งออกไปจากการทำงานของกกต.จะเป็นการยิ่งสร้างปัญหาที่มากขึ้นกว่าเดิม
ไม่ควรจะไป เว้นวรรคการเลือกตั้ง เพราะว่าผมมองว่ามันจะสร้างปัญหามากกว่าที่จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นนะ ผมมองว่า ต้องปฏิรูปประเทศพร้อมกับการเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันการโกงกิน ด้วยการเดินหน้าการพัฒนา ไม่ใช่ไปหยุดยั้งการพัฒนาประเทศหรือการลงทุนเพื่อจะต้านโกง ส่วนของการต้านโกงการทุจริตคอร์รัปชันเราก็ต้องเดินหน้าจัดการใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็คือถูกก็ระบบ ศาลยุติธรรมระบบยุติธรรมของประเทศก็ต้องทำให้เกิดความเป็นธรรมที่สุด แล้วก็ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นด้วย
สอดคล้องกับความเห็นของนายสมชาย ภัคพาสวิวัฒน์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเมือง เห็นว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว สถานการณ์นับจากนี้ไป คนไทยทุกคนต้องช่วยกันประคอง ไม่ให้สถานการณ์บานปลาย จนไปสู่การใช้ความรุนแรง ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อฝ่ายใดๆเลย พร้อมๆกับการใช้วิถีทางตามระบอบประชาธิปไตย เป็นการแก้ไขปัญหา